ละครแฟนตาซีเรื่อง เอลล่า เงือกน้อยนักผจญภัย ตอนที่สาม จากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่เอลล่าได้ไปที่โรงน้ำชาในหมู่บ้านของมนุษย์ต้นไม้ ก็ดันเมาเหล้าผลไม้จนเผลอหลุดปากเรื่องภารกิจทำให้แอเรียลเจ้าชายจากเผ่าเอลรีบพาตัวเอลล่าไป ก่อนที่เอลล่าจะได้รู้ความจริงว่าแอเรียลก็ได้รับภารกิจนี้เช่นกัน เมื่อข้าได้รู้ความจริงว่าเจ้าชายจากเผ่าเอลคนนี้ ก็ได้รับภารกิจเหมือนกันกับข้า จู่ๆเขาก็บอกให้ข้าเงียบเสียง ก่อนที่ข้าจะได้ยินเสียงจากด้านล่างบ้านต้นไม้
ข้าได้ยินว่าผู้หญิงแปลกหน้าที่เจอที่โรงน้ำชาพักอยู่กับเจ้าที่นี่ นางอยู่ที่ไหน มีเรื่องอะไรกันหรือ เฮ้ย คนทุกห้องในรัศมีนี้
ข้าได้ยินเสียงเหี้ยมนั้น ใจก็ตกวูบไปอยู่ตะตุ่ม ความเมาหายเป็นปลิดทิ้ง
รีบเก็บของสำคัญเร็วเข้า
เฮ้ ทำไมล่ะ
เจ้าจะรอให้พวกมันมาเชื่อเจ้าก็ตามใจ
ไม่พูดเปล่า แอเรียลยังรีบผล่าไปทางหน้าต่างบ้านต้นไม้ ข้าก็โกยของรีบเผ่นตามเข้าไปทันที ใครจะอยู่ให้พวกมันเชือดกันเล่า เราจะไปไหนเหรอแอเรียล
ออกไปจากที่นี่เร็วที่สุด
เขากระโดดลงไปจากทางหน้าต่างอย่างคล่องแคล่ว ส่วนข้าก็ได้แต่ยืนขาสั่นพับๆอยู่ ก็วิถีลูกครึ่งเงือกเช่นข้า ถึงแม้จะทะโมนขนาดไหน ก็เป็นโรคกลัวความสูงอยู่ไม่น้อย
เร็วเข้า มัวทำอะไรอยู่
ค่ะค่ะค่ะกลัวความสูง
โถ่เอ้ย แค่โดดๆลงมาเถอะน่าเดี๋ยวข้ารอรับเอง ไม่ต้องกลัว
ยังไงข้าก็กลัว
พวกมันอยู่ข้างหลังเจ้าแล้ว
ฮะ ข้าได้ยินก็รีบกระโดดลงไปทันที ก่อนจะ โอ๊ย ไหนว่าจะรอรับข้าไง เจ้าคนโกหก
เจ้าตัวหนักขนาดนี้ข้ารับเจ้าก็หลังหักกันพอดี รีบไปกันเถอะน่า
ข้าได้จะบ่นกับตัวเองอย่างเจ็บใจ แถมเมื่อกี้ยังโดนหลอกเรื่องที่พวกมันอยู่ข้างหลังข้าอีก เจ้าคนขี้โกหก
ทำหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่ได้ เร็วเข้า
ข้าได้แต่เดินตามเข้าไปด้วยความรู้สึกโมโหเป็นที่สุด ปล่อยให้ข้าตกลงมา จะถามว่าเจ็บไหมสักคำก็ไม่มี ความหล่อของเจ้ามันช่างน่าเสียดายเมื่อมาอยู่ในตัวเจ้าจริงๆ
ข้าผูกเรือไว้อยู่ทางด้านนู้น พอพ้นจากที่นี่ไป พวกมันคงตามเราลำบากแล้ว
เชิญเจ้าตามสบายเถอะ เรือขี้ประติ๋วของเจ้า ข้าว่ายไปเองก็ได้
ข้านึกสงสัยอยู่เชียว ที่แท้เจ้าเป็นนางเงือกหรอกเหรอ
ข้าไม่สนใจแอเรียลเพราะกำลังโกรธเขาอยู่ จนกระทั่งเห็นเขาทำหน้าแปลกๆ ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เรือข้าน่ะสิ ไม่รู้หายไปไหน
ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าหรือเจอกันทางใต้นะเจ้าชายแอเรียล
เดี๋ยวสิ เจ้าจะทิ้งข้าไว้ตรงนี้หรือไง
อ้าว จะให้ข้าทำยังไง เจ้าตัวโตขนาดนี้ ให้ข้าแบกเจ้าว่ายน้ำไป ข้าก็หลังหักตายกันพอดี
เจ้ายอกย้อนข้าหรือไง
เปล่า
นั่น พวกมันอยู่นั่นกัน
ข้าได้ยินเสียงคนพวกนั้น ถึงได้รีบควานหาว่านางเงือกมายื่นให้เขา กินนี่ซะ แล้วเจ้าจะว่ายน้ำเก่งอย่างกับเงือกเลย แล้วตามข้ามา แอเรียลรีบรับไปกินก่อนจะว่ายน้ำตามข้าไป เราว่ายกันมาไกลมาก ก่อนจะขึ้นฝั่งยังแผ่นดินใหญ่อีกที่หนึ่ง ข้านอนแผ่หลาอย่างเหน็ดเหนื่อยและตื่นเต้นมาก ส่วนแอเรียลก็มัวแต่มึนงงอยู่กับความสามารถในการว่ายน้ำของเขา
ว่านของเจ้าวิเศษจริงๆ
แง่ล่ะ ของดีของเกาะข้า แล้วนี่เราหนีพวกมันพ้นแล้วใช่ไหม
ข้าคิดว่าอย่างนั้นแหละ
แล้วทำไมพวกมันต้องตามล่าข้าเหมือนผีกระหายเลือดขนาดนั้น
เจ้านี่ช่างไม่รู้อะไรจริงๆหรอ
รู้อะไร
ก็เมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นของมีค่ามาก หากเจ้ารวบรวมมันได้ถึงหกชิ้น และคืนชีพให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ เจ้าจะสามารถขอพรในหนึ่งข้อ เจ้าคิดดูว่าหากมันไปตกอยู่ในมือของปีศาจชั่ว แล้วขอพรให้เขาสามารถกุมชะตาของพิภพนี้ได้ อะไรจะเกิดขึ้น
หา ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องขอพรนี้เลย
ทีนี้เจ้าก็จงรู้ซะว่า ต่อแต่นี้ไปหน้าของเราสองคนคงเป็นที่ต้องการของพวกล่าสมบัติ และกระหายจะได้อำนาจแล้ว
โธ่ ข้าไม่น่าเชื่อตำราที่ว่าเราผลไม้ไม่ค่อยแรงเลย กินไปนิดเดียว ทำไมถึงได้เมาขนาดนี้ แอเรียลส่ายหน้าให้ข้าก่อนที่เขาจะออกสำรวจรอบๆบริเวณนี้
คืนนี้เรานอนพักเอาแรงที่นี่แหละ พอสว่างแล้วค่อยออกเดินทางต่อ
แอเรียลทำมือส่ายไปส่ายมาก่อนจะผลิตไฟขึ้นมาได้ พวกเราเลยได้กองไฟเอาไว้ผิงแก้หนาว โห ข้าเพิ่งรู้ว่าเผ่าเอลใช้เวทมนต์ได้
ข้าเพิ่งจะได้ร่ำเรียนเวทเพียงไม่กี่ปี ใช้ได้แค่พลังพื้นฐานเท่านั้น
เจ้าอายุเท่าไหร่กันแอเรียล
เจ้าจะอยากรู้ไปทำไม
อ้าว ข้าจะได้รู้ว่าควรเรียกเจ้าว่าพี่หรือน้องไง
ดูยังไงข้าก็เป็นพี่เจ้าอยู่แล้ว
ฮึไม่บอกก็ไม่อยากรู้ก็ได้
ดี เพราะข้าไม่บอก
ข้าทำหน้างออย่างไม่สบอารมณ์กับแอเรียลเท่าไหร่ แต่ก็เพียงไม่นานก็ต้องหันมาพูดกับเขา ก็ข้าเหงาปากนี่นา แล้วเราจะทำยังไงต่อแอเรียล
สิ่งที่เราต้องทำก็คือการรวบรวมเมล็ดพันธุ์ทั้งหกให้ได้ ก่อนที่มันจะไปตกอยู่ในมือของคนชั่ว
ข้ารู้แล้วรู้แล้วแต่หมายถึงแผน
ข้าไม่รู้
หาข้านึกว่าเจ้าจะฉลาดซะอีก
ถ้าฉลาดนักก็พูดมาสิ
ข้าก็ไม่รู้ เราสองคนเลยได้แต่ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ พร้อมกับความสงสัยว่าเหตุใดโชคชะตาถึงได้มอบภารกิจชิ้นนี้ให้พวกข้า แม่ของข้าให้แผนที่นี้มา เพื่อให้ข้าเดินทางไปหาท่านอาของข้าที่ดินแดนของพวกแฟรี่เทล
ท่านอาของเจ้า
ใช่ ท่านชื่อเฟรนส์
ใช่ท่านผู้เฒ่าเงือกเฟรนสกา มหาบุรุษในตำนานหรือเปล่า
ฮะ ก็ไม่รู้สิ ข้าไม่เห็นท่านแม่พูดถึงท่านอาแบบยิ่งใหญ่อย่างนั้นเลย
ต้องเป็นเขาแน่ๆ ดี นี่คือแผนการของเรา เราจะออกเดินทางไปยังดินแดนของพวกแฟรี่เทล
มันเป็นแผนการของข้าต่างหาก
ก็นั่นแหละ งั้นคืนนี้เราควรนอนพักเอาแรง หลังจากนี้เราต้องเดินเท้าต่อผ่านไปยังป่าบรรพกาล แล้วเจ้า ข้าได้ยินว่าพวกเงือกอยู่บนบกได้ไม่นานไม่ใช่หรอ
อันที่จริง ข้าเป็นลูกครึ่งเงือกกับมนุษย์
มนุษย์
ใช่ พ่อข้าเป็นมนุษย์ มาอยู่อาศัยที่เกาะเงือก
เป็นไปได้ยังไง มนุษย์ที่ไหนจะอยู่พิภพนี้ได้
ทำไมล่ะ
เจ้าไม่เคยสงสัยหรือไงว่าเหตุใดเผ่ามนุษย์จึงอยู่ห่างออกไปยังอีกมิติหนึ่ง ที่ที่เราจะไม่สามารถค้นพบมนุษย์เจอ และมนุษย์ก็ไม่สามารถค้นพบเราเจอ
ไม่รู้
ก็เพราะว่าเมื่อครั้งอดีต เผ่ามนุษย์มีแต่จะทำสงครามกับเผ่าอื่น เข่นฆ่าเผ่าอื่นล้มตายเป็นจำนวนมาก เพื่อหวังจะครอบครองทั้งอาณาจักร เผ่าเงือกของเจ้าก็ถูกล่าตาย เผ่าเอลฟ์ของข้ายังต้องเร้นกายไปอยู่ยังหอคอยห่างไกล จนเทพผู้สร้างท่านได้ทำการแยกมิติและการเผ่ามนุษย์ออกไป เพื่อให้เผ่าอื่นได้อยู่กันอย่างสันติสุข
ทำไมในเรื่องเล่าเจ้าเผ่ามนุษย์น่ากลัวขนาดนั้น พ่อของข้าไม่เห็นจะน่ากลัว ออกจะเป็นคนดีมีเมตตาต่อทุกสรรพสัตว์ แถมแม่ข้ายังเล่าว่าที่เมืองมนุษย์ทุกอย่างแปลกตามาก และทันสมัยกว่าพิภพเราอีก
เจ้าจะได้ยินได้เห็นมายังไงข้าไม่รู้ แต่ในสายตาข้า เผ่ามนุษย์เป็นอันตรายที่สุด และข้าไม่เคยอยากจะไปเหยียบที่นั่น
แอเรียลพูดจบก็หลับตานอนหลับหนีไปซะดื้อๆ ดูท่าเขาจะจงเกลียดจงชังเผ่ามนุษย์มาก แต่ยังไงซะ ในสายตาข้าเผ่ามนุษย์ก็คงไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น อย่างน้อยในตัวข้าก็มีเลือดมนุษย์อยู่ครึ่งหนึ่ง พอแอเรียลหลับหนีข้าไป ข้าก็เลยหลับตาลงบ้าง แต่นอนยังไงก็นอนไม่หลับ ก่อนที่ข้าจะเห็นแสงวิบวับวิ่งผ่านไป เหมือนถูกสะกดจิต ข้าก็เดินตามแสงนั้นไปซะแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สาม เอ๊ะ แล้วนั่นเอลล่าจะเดินตามแสงอะไรไป ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอกำลังใจด้วยคอมเมนต์กับยอดไลค์เช่นเคยนะ ถ้าไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ